สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีกุมภ์ ดวงประจำเดือนกันยายน 2567 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูดาวย้ายคร่าวๆกันก่อนนะคะ ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะ วันที่ 1 กันยายนค่ะ ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีกันนะคะ วันที่ 17 กันยายนค่ะ แล้วก็ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีกันวันที่ 19 กันยายนค่ะ แล้วก็ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ตนวันที่ 21 กันยายนนะคะ แล้วก็พุธเสริฐนะคะวันที่ 2 กันยายนถึง 24 กันยายนค่ะ พฤหัสมนนะคะ 14 กันยายนถึงวันที่ 2 ตุลาคมค่ะ เสาร์พักนะคะวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะถึง 3 พฤศจิกายนค่ะ และก็มฤตยูพักนะคะวันที่ 6 กันยายนนะคะถึงวันที่ 29 มกราคม 68 นะคะ เรามาดูดวงคุณราศีกุมกันค่ะ ซึ่งคุณกุมเนี่ยก็คือ ดาวเสาร์ก็ยังกุมลัคนาอยู่นะคะ ซึ่งดาวเสาร์กุมลัคนาเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าคนกุมนะคะ ซึ่งก็มีความกดดันต่างๆ ยิ่งถ้ามีดาวศุกร์อยู่ด้วยนะคะ ดาวศุกร์ดาวจันทร์อยู่ด้วยนะคะ ซึ่งคนกุมก็จะมี อะไรที่แบบทุกข์ใจอะทุกหลายอย่างนะคะ ซึ่งก็คนกุมก็เขาก็มีแรงกดดันเยอะอยู่ในเดือนนี้นะคะ ซึ่ง ก็มันก็กุมลัคนานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าคนกุมในเดือนนี้นะคะ จะมีเรื่องการเจรจาต่อรองนะคะ แล้วก็มีการพูดจานะคะ คือ คนกุมอ่ะ ก็จะเป็นคนที่ เดือนนี้กุมลัคนาแต่ว่า คือเขาก็จะมีโลกส่วนตัวสูงอยู่นะ เดือนนี้คือแบบว่า ไม่ใช่เดือนนี้เดือนเดียวตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะคะ หลายเดือนแล้วเขาก็จะแบบปลีกนิเวกนะคะ อยู่นะคะ แล้วก็ในเดือนเนี้ย เขาเรียกว่า ดาวพุธนะคะแรงอยู่นะคะถึงกลางเดือนนะคะ การเจรจาต่อรองให้ผลดีกับเจ้าชะตานะคะ แล้วก็ให้ลาภผลต่างๆกับเจ้าชะตานะคะ ซึ่ง บางทีคนกุมอะค่ะ เขาก็จะได้อะไรแบบ ลับๆนะคะ ส่วนเรื่องการงานเขานะคะ มีราหูอยู่ได้มา หารายได้เข้ามาเยอะก็ออกเยอะเช่นกันนะคะ ซึ่ง มันมีค่าใช้จ่ายเยอะที่ต้องจับจ่ายออกไปนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวที่คนกุมจะต้อง สนับสนุนครอบครัวนะคะ หรือค่าใช้จ่ายต่างๆที่ต้องให้ครอบครัวไป ซึ่งเขาก็มีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายนะคะ เหมือนกันในครอบครัวโยกย้ายบ้านโยกย้ายแบบ ไปที่หนึ่งเลยนะคะ ซึ่ง ก็ภายใน7ปีนี้เขาก็มีเกณฑ์ที่โยกย้ายเรื่องงานด้วยนะคะ แต่เรื่องงานอังคารนะคะ เรื่องงานอังคาร บางคนมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆในเดือนนี้นะคะ เพราะว่าเรื่องการงานนั้นก็เป็นดาวอังคารแล้วอยู่ในปุตตะนะคะ มีการเริ่มต้น งานใหม่ๆ เริ่มต้นโครงการใหม่ๆนะคะ เรื่องการงานนะคะ ในเรือนปัตตานีนะคะมีเจ้าเรือน คนที่มีแฟนแล้วในมีการพูดจานะคะมีการพูดจาแล้วก็มีการ แฟนอาจจะป่วยเนาะมีเกณฑ์มีบุตรเนาะแล้วก็ มีเกณฑ์มีบุตรด้วยแต่ว่าในเดือนนี้ ถ้าไม่มีดาวศุกร์ ดาวจันทร์มารองรับในดวงเดิมนะคะ เรื่องคู่ครองก็โอเคอยู่ในเดือนนี้มีการพูดจาเข้าใจกันดีนะคะ ให้แค่ให้ระวังเรื่อง การเจ็บป่วยนะคะแล้วก็ มันก็โอเคนะคะในเดือนนี้นะคะ อาจจะมีการ ถ้าเป็นคู่ค้าคู่สัญญานะคะจะมีการร่วมหุ้นตั้งแต่เดือนที่แล้วค่ะร่วมหุ้นร่วม ทำธุรกิจร่วมกันนะคะในบางคนนะคะ แต่พอกลางเดือนไปแล้วนะคะให้ระมัดระวังที่บอกอาการเจ็บป่วยต่างๆนะคะแล้วก็ อาจจะป่วยของบุตรหลานบริวารด้วยนะคะแล้วก็อาจจะต้องมี ค่าใช้จ่ายนะคะในเรื่องดังกล่าวนะคะที่ต้องจ่ายออกไปนะคะเพราะว่ามันเล็งกับดาวราหูในเดือนการเงินนะคะ ค่าใช้จ่ายต้องจ่ายเรื่องค่าเจ็บป่วยด้วยนะคะ แต่เขาก็ยังเขากดดันอยู่นะ ดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์อยู่สุภาดาวศุกร์เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนพันธุนะคะเจ้าเรือนพันธุเป็นเจ้าเรือนแต่ว่าต้นเดือนอยู่มรณะด้วย เจ้าเรือนพันธุกับ เจ้าเรือนสุภะนะคะก็จริงๆแล้วเขามีเกณฑ์เดินทางนะคะถึง เขาในเดือนนี้เขาก็ยังมีเกณฑ์เดินทางอยู่นะคะ วันที่ดาวคนราศีกุมควรระมัดระวังนะคะก็จะเป็นวัน 13 14 15 นะคะแล้วก็เป็นวันที่4วันที่5นะคะวันที่7 8นะคะของคนราศีกุมก็มีเพียงเท่านี้นะคะอยากสนับสนุนช่องสามารถกดปุ่ม Superthank หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปค่ะหรือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะขอบคุณมากค่ะ